ถ้าเผื่อเจอเขา แล้วเขาไม่รับเราเป็นลูก
อืม
ก็ไม่เป็นไร ขอแค่รู้ว่า เออ กูยังมีพ่ออยู่บนโลกใบนี้นะ ยังได้มีความคิดถึงว่า เออ ยังคิดถึงเขาได้นะ ถึงเขาจะไม่รักเราก็จริง เขาไม่รับเราก็จริง ก็ยังให้คิดว่า เออ กูยังมีพ่อ พ่อกูชื่อนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ อยู่ที่นี่ อยู่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ คือขอให้แค่รับรู้ว่า เออ ยังมีพ่ออยู่นะ แต่ลึกๆก็กลัวเหมือนกันแหละ กลัวเขาไม่รับ
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆล่ะ
ไม่เป็นไรอะ ขอแค่ให้รับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ก็โอเค
อืม
ถึงเขาไม่มีชีวิตอยู่ก็ ทุกวันนี้ทำบุญก็สวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้เขาอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้มาเป็นความโชคดีของพี่แต่เขามาเป็นภาระให้พี่อีกทางหนึ่ง
ได้ค่ะ พร้อมดูแล
ถามจริง
จริง ขนาดแม่พี่ พี่ยังดูแลได้เลย ยันวินาทีสุดท้ายในมืออะที่แม่จากไปอะ ถึงจะผ่านเรื่องร้ายๆมาก็คือขอให้เจอเรื่องดี
ในวันที่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆ
ใช่ค่ะ
คิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ
คงจะมีความสุขน่าดูเลย เจอหน้าพ่อบางที เออ รับพ่อมาอยู่ด้วย ถ้าเผื่อไม่มีใครดูแล หรือถ้าเขาแก่จนแบบ คลานก็เลยเหอะ พร้อมที่จะดูแล เออ ถ้าอยากมีพ่ออยู่ เออ พ่อก็ยังให้กำลังใจเราได้
ฝากอะไรไปถึงคุณพ่อก่อนไหมถ้าสมมุติว่าเต้ยอาจจะโชคดีไปตามหาแกแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหนอะ จะเป็นยังไงก็ช่าง หนูอะ รักพ่อ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า